ถ้าเราอยากจะเบลอวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวแบบเนี้ยทำยังไง เดี๋ยววันนี้สร้างเงินในอากาศมีวิธีง่ายๆ มาทำให้เพื่อนๆดูกันจ้า ตามมาเลยจ้า
ขั้นตอนแรกเปิดแอป CapCut ขึ้นมาก่อนเลยจ้า กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอของเพื่อนๆขึ้นมาค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองเบลอสมุดเล่มนี้ค่ะ กดที่ข้อความค่ะ จากนั้นเลือกสติกเกอร์ เลื่อนหาสติกเกอร์เบลอค่ะ ในนี้มีสติกเกอร์เบลอให้เพื่อนๆเลือกหลายรูปแบบเลยค่ะ จากนั้นเพื่อนๆเลือกสติกเกอร์เบลอที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ สร้างเงินในอากาศขออนุญาตเลือกอันนี้นะคะ ปรับขนาดของสติกเกอร์เบลอให้เหมาะสมกับวัตถุของเราค่ะ เรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ จากนั้นกดฟังก์ชันติดตามค่ะ ปรับขนาดและตำแหน่งของวงกลมสีเหลืองให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเบลอวัตถุค่ะ จากนั้นกดเริ่มการติดตามและรอระบบประมวลผลสักครู่ค่ะ กดค้างที่ท้ายเอฟเฟกต์แล้วลากไปจนสุดคลิปเลยค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถบันทึกคลิปไปใช้งานได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ